มาดูผลงานของออมสินนะครับ พลังเกินร้อยเมตรไทยกับเช็คนะครับ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า
Chuska. Kaljala sends that high.
มา ลูกแรกนะครับตีทัส
Pornpun back towards the net.
โอ้โห
And Chuska.
จังหวะนี้นะครับ พรพันธ์ยก เสียงดังปล้านะฮะเสียงดังมาก
Aggression is what Thailand needs. They can't hang around in points and
Eight six.
แต้มนี้นะครับ พรพันธ์ยกหัวเสา
Pornpun out wide.
ออมสินตีทัสออกไปนะครับได้แต้มนะครับ
Sasipaporn.
been critical for Thailand just to find a way to
ดูครับเล็งมือเลยครับทุกคน โอ้ โหต้องระเบิดบล็อกแบบนี้นะ ถูกต้อง แล้ว
Really thrilling. Wall-to-wall volleyball this time here on B B T V.
จังหวะนี้ นะฮะออมสิน แน่นอนเลย
I love it.
โอ้โห ทุกคน พลังเยอะมากนะฮะ ตีทัส
Versus U S A today. U S A team.
จังหวะนี้นะครับ
twelve fourteen.
เราเซฟบล็อกได้นะครับ
Oh, touch now.
ยก
Thailand to make it a one-point game.
หัวเสา ออมสินตี โอ้โหแฉลบออกข้างนะฮะ
Sasipaporn
ได้แต้มไปโอ้โห
has done
สุดยอด จังหวะนี้อีกเช่นเคยครับ ออมสินฟาดนะฮะแฉลบอีกเช่นเคย
another good serve.
โอ้โห
Groza feeds it in.
ทำอะไรก็ดูดีไปหมดนะครับ วันนี้พร พันธ์ ยก
To be better than that.
ออมสินได้แต้มอีกแล้วทุกคน โอ้โห วันนี้ เกิดมากครับทุกคน
Better than that.
สถิติของออมสินนะครับผมทำไปได้ถึง สิบ คะแนนนะครับ ลงมาเซตสามเต็มๆนะครับทุกคน เซตสองนิดหน่อยนะครับ ออมสินสุดยอดมากทุกคนนี่แหละ ระเบิดบล็อกที่เขาต้องการนะครับ ผู้บรรยายของ วี เอ็น แอล นะครับ บอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยมีจุดอ่อนก็คือเรื่องของการระเบิดบล็อกการตีตรงตีทัดเนี่ย และออมสินคือจุดเปลี่ยนนะครับ ยังไงก็ฝากโค้ชออสให้ออมสินลงด้วยนะครับ เพราะว่าตัวหลักของเราไม่ไหวแล้วนะฮะ ก็ฝากด้วยนะครับ สถานการณ์ของเราตอนนี้ถือว่าน่าเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าอยู่ลำดับที่ สิบหก นะครับผม สิบเจ็ด ก็จะเป็นเกาหลี สิบแปด เป็นเซอร์เบียนะครับ สาวไทยยังเหลืออีกหนึ่งแมตช์นะครับ เจอกับบัลแกเรียพรุ่งนี้นะครับผมสาวโยเกิร์ตนะ ซึ่งปีที่แล้วเราก็ชนะเขานะครับ ไม่รู้ว่าปีนี้จะเป็นยังไงทุกคน คือแบบเดายากมากนะครับ เพราะว่าบุมบิมเองก็เจ็บหัวไหล่นะครับ เพียวเองก็ฟอร์มยังไม่มานะครับทุกคน โอ้โห ยูฟ่าเนี่ยเห็นว่าร้องไห้ตอนที่แข่งกับญี่ปุ่นเสร็จนะเจ้าตัวก็ร้องไห้นะครับ จากนั้นมานะยูฟ่าคือแบบอ่าน่าเครียด แล้วก็แบบเล่นไม่ได้เลยนะครับทุกคน ยังไงก็ขอให้กลับมาไวๆนะครับ ทีเนี้ยนัดไทยเจอกับบัลแกเรียสำคัญมาก ถ้าไทยชนะก็คือโอเคไป แต่ว่าถ้าไทยแพ้เนี่ยโอ้โหลุ้นเลยครับทุกคน คือปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าแฟนคลับแบบโอ้โหใจแบบ คือจะตกชั้นหรือไม่ตกชั้นดีนี่อันนี้คือแบบคิดหนักกันมากนะฮะ บางคนแบบเป็นกองแช่งอะไรก็มีนะ ไปแช่งอ่าประเทศอื่นๆนะครับที่กำลังแข่งเนี่ยให้แพ้ก็มีนะครับ โอ้โห อันนี้ก็แบบสำคัญมาก ตอนนี้ไทยเราอยู่ลำดับที่ สิบหก นะครับ สิบเจ็ด เป็นเกาหลี สิบแปด เป็นเซอร์เบีย ต้องดูว่าจะหลุดไหมนะครับทุกคน เป็นการเชียร์ วี เอ็น แอล ที่แบบเครียดมากนะครับทุกคน แต่ว่าเราก็ยังเชียร์ต่อไปนะครับ รอเชียร์พรุ่งนี้ไทยกับบัลแกเรีย สนุกอย่างแน่นอนครับ